เฮ้ เจ๊ ทำอะไรวันนี้จะทำอะไรกิน
วันนี้เหรอ วันนี้จะทำเนยกระเทียม
ไปเห็นในไหนในไอจี ใช่ไหม ตาม ในทวิตเตอร์บอกว่า บอกว่าอะไรนะ บอกว่าเขาทำกันฮิตมากเลยตอนนี้ทำตามพี่น้องตามกระแส สงสัยต้องเปิดเปิดช่องใหม่ เปิดช่วงใหม่ พี่น้องตามกระแส นี่แล้วเราก็อยู่กับอลิสน้อย
ไม่ได้ตะโกนพูดแต่ความเหมือนเป็นคนตะเบง ทำไร
ทำอะไรอ่ะ
เราก็จะทำเนยกระเทียม ก่อนอื่นเราก็ต้องปอกหอมก่อนค่ะ
นี่คู่แข่งรายการครัวกากๆเลยนะดูสภาพตอนนี้
กอกยังไงก็ไม่รู้
คือตอนนี้ครัวเรารกมากอะ
นี่ทำอะไร
ทำเนยกระเทียมค่ะ
ไม่ไม่
ทำไม เนยเนยกระเทียมเขากินกระเทียม
หั่นยังไงไม่รู้หรอก
อ่ะ
ไม่
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยกิน
เนย เนยกระเทียมเขา
อ่ะ ยกยกยก
หั่นกระเทียมกันอย่างเงี้ย
ยก ยกได้ไหม
ก็เดี๋ยวนี้เขาฮิตกินเนยกระเทียมกันก็กะว่าถ้าทำอร่อยก็จะขายแหละ
จะขายด้วยนะ
ใช่
พี่น้องตามกระแสจริงๆอะ
เพราะมันฮิตมากเลยนะ ไม่รู้ฮิตตอนไหน
ฮิตจากอะไรทำไมไม่เห็นนะ ทำไมเขาไม่เห็นนะเจ๊ก็ไม่รู้ตอนนี้
เราเราเราซื้อครัวเพิ่มปะ
มันซื้อครัวเพิ่มได้ด้วยเหรอ
อันนี้หั่นยังไงซอย
ซอย เอาแค่ครึ่งพอ
ครึ่งไหน
เออครึ่งพอ
ทำไมถึงครึ่งเราเรียกซอยอ่ะ อ๋อครึ่ง
เบาๆอ่ะเก็บ
ฮะ เมื่อกี้ทำช็อกไปแล้ว
ทำไมครึ่งเล็กซอยโอ้ย
เขาว่าเราต้องซื้อครัวใหม่
เฮ้ยคือเรารกมากอะเอาดีดี
ยังไม่ได้ล้างอ่ะ
มันก็คือบ้านคนแหละ
อันนี้คือบ้านคนถ้าบ้านไหนแบบสะอาดแสดงว่าไม่ใช่บ้านคน
ใช่ อันนั้นเขาเรียกบ้านหนู
มันคือสตูดิโอไง
เขาเข้าใจว่าซอยคือจึ๊ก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 
อ้าวแล้วถ้าไม่หั่นอย่างนี้
อ่ะมันต้องหั่นก่อนซอยดิ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ก็นี่คือหั่นปุ๊บพอเนี่ยพอหั่นฮะมันจะเป็นอย่างนี้ไงเกตบอแต่จริงๆแล้วมันต้องหั่นเข้าไปด้านนี้อีกทีนึง
อ๋อ
น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
เขาบอกหั่นหอมแล้วน้ำตาไหลจริงปะ
พอมาหั่นปะล่ะ
แต่เขาเคยหั่นรอบหนึ่งไม่เห็นไหลเลย
เอางั้นพอมาหั่นที่ไหล
พี่บอกน้ำตาไหลอีกแล้วตอนนั้น
ยัง ตลกโปกหา
ถึงจะหมุดจะหมุดเข้าไปในนี้แล้วนะ
เกตบอ เนี่ยเห็นป่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้
มันเดี๋ยวร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว เอาดีเขาอยู่ใกล้ขนาดนี้เขายังไม่ร้องเลย
เจ็บตาเลย
หั่นหอมจะดราม่า
จะบอกว่าตอนนี้คือสิ่งที่เตรียมล้างคือแบบว่า
เอาอันที่หัวปั่นไปไหนหัวปั่นอันไหน
เอาหัวปั่นหายอีกปั่นไม่ได้อีก ไม่เข้ามาในครัวนานคือทุกอย่างแม่งอ่อน
มันอยู่ในนั้นแหละมันไม่มีใครขโมยเอาไปหรอก
เจ๊ก็ต้องมุดเข้าไปอีกเขาว่าเราจะกินไหม
เดี๋ยวเก็บ
เมื่อกี้เขาไปบอกอยู่ว่าเรากินหมูกระเทียมเหรอ หมูกระเทียมมันเนยกระเทียม ไม่ใช่ขนมปังกระเทียมเหรอ
เราไม่ได้ทำขนมปังกระเทียมเราทำแค่เนยกระเทียมให้กินเนยเปล่าๆกระเทียมอะ
ก็ก็ก็กินแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยพร้อมกัน
ไหนกระเทียม
อ๋อนี่หอม
เบาๆ
งอกแล้วอะ กระเทียมงอกคืออะไรอะ
คือกระเทียมโตไง
กระเทียมมันงอกออกมาเห็นไหม
เยอะแล้วน้ำอ่ะ
ไม่นี่แล้วนะตอนนี้พูดแบบว่า
พูดพูดเลยพูด
คือถ้าพูดไปตอนนี้คือต้องตะโกนคุยกันอะแล้วอาลินก็จะตื่น
อะไรนะอะไรนะ
อาลินจะตื่นเขาบอกเลย
ดูมามันไม่ต้องรอละลาย
คือในสูตรก็เป็นก้อนแข็งๆเลยเหรอ
แล้วเขาก็ปั่นเลยไม่ใช่เอาช้อนมายี่อย่างนี้
เอ๊ะ อ่าอ่าอ่าปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ไม่ใช่
ปั่นเลยอ่ะ
ไอ้นั่นอยู่ไหนไอ้ที่
ก็นี่ไงหลบก็เดี๋ยวจะหยิบให้ก็เลิกเลิกเอาช้อนบีบีมันดิ
มีมันก่อนเดี๋ยวมันไม่ไม่ได้
อ้าวก็ไหนบอกมันไม่ต้องใช้อ้าวแล้ว
เขาอุตส่าห์ไม่ทำให้มันกระเทียม โอ้ my god อะไรอะต้องปั่นถ้าเราต้องพิมพ์
โอ้สุดยอดสุดยอด เยี่ยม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 ทำต่อไป
กินได้ปะเนี่ย
กินได้
มันมีอะไรกินไม่ได้เนยกระเทียมหอมมีอะไรกินไม่ได้
อะไรผงชูรสเหรอ
เออผงชูรส
ใช่ใช่ผมชูรส
เขาเรียกว่าผงชูรสแบบฝรั่งนี่
เนี่ยโรยอย่างเงี้ยคลิปมันจะดังได้ไง
มันต้องอะไรแบบนี้
เออ
เขาทำไปแล้วไง
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหตามกระแสเก่าด้วยไม่ใช่กระแสใหม่เลย
ถ้ากระแส
อุ้ยพ่อเราใส่เยอะไปแล้วมั้ง
ฮะ
ฮะ จริงปะเนี่ย ชิมนี่ชิม ชิมชิมก่อน
อันเนี้ยถ้วยเนี้ยขายมันสามพัน
เวอร์ เวอร์เวอร์
โอ้ย
เห็นไหมดูหน้าดูหน้า insert หน้า insert หน้า insert หน้า
อร่อย
สี่พันละอะตอนเนี้ย แต่ไปดูดิ
อะไรแต่เนยมันกลิ่นหอม
ใส่ ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะปาก
มันจะเขียวเกินไปไงมันจะดูเหมือนป่า
เอ้ยเราต้องล้างมั้ยไม่ต้องช่างมัน
ไม่ต้องไม่ต้องเอาพวกนี้มันล้างมันเนี่ย
จริงเหรอมันล้างแล้วเหรอ
ล้างตั้งแต่อยู่นู่นแล้วศูนย์อะ
จริงเหรอ บ้า
ใส่ไปนี้ไม่มี
อ๋อ โอเค
เดี๋ยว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 ขยุ่มขยุ่ม
ขยุ่ม ขยุ่มเดี๋ยว
อ้าวเวลาหั่นพาสลีย์เขาต้องขยุ่ม
ขยุ่มอย่างนี้เหรอ
เออ คลิปออกไปคนคอมเมนต์ลืมเลยเนี่ยเฮ้ยหั่นพาสลีย์ไม่ขยุ่มได้ไงวะอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อืม เนี่ยเห็นปะ ดูผลที่ได้เนี่ยอันนี้คือไม่ขยุ่ม อันนี้คือขยุ่ม
ก็เอาออกดิ
เห็นปะ ดูไว้นะดูไว้ดู ดูให้ให้เป็นตัวอย่าง
ชีวิตประจำวันคนเราจะกินในผักกันเนี่ย
ก็นี่ไง
นี่อยู่บ้านกินปกติเลยนะพาร์ตี้เนี่ย
ซื้อดิ ซื้อซื้อเราไงซื้อจากเราอ่ะ
มัน
จะได้กิน เรา เราใส่หอมเพราะว่าเขาเพิ่มความหวานกันเขาไม่ใช้น้ำตาลกัน
อันนี้คือฝรั่งเขาไม่ไม่
ไม่ไม่ใช้น้ำตาลในการปรุงรส
แต่พอดีเราเป็นคนไทยเมื่อกี้
เขาใช้แค่เกลือ
เมื่อกี้เราใส่น้ำตาลไปแล้ว
ใช่เมื่อกี้เราใส่เกลือ
ไม่ไม่ no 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 ไม่ใส่น้ำตาล ดู
เออก็
ตะแน่ นี่เสียงเป็นไง สุดยอด
ใครใครเหยียบตีน
กินเจ็ดนาทีสองร้อยห้าสิบเจ็ดนาทีสองร้อยห้าสิบองศา
เด็กคน
ตรวจเหมือนกระดอนนะ
เร็วๆ เงียบแบบนี้ เค็ม
ถ้าเค็มก็คือฝีมือตัวเองนะ
จืด
อ่า
หอมแล้ว แต่ยังหอมไม่สุดหอมต้องได้ได้กว่านี้
นี่ก็หอมแล้วนะ
ใช้เนยอะไร
อ่ะชิม
ต้องต้องเปลี่ยนเนยไหม
อืม อร่อย
ฮะ
อืมเขาเรียกว่าอร่อยแล้วเค็มด้วย จืดจืด โควิดปะเนี่ยลองชิมดู อือหือ
อืมรู้เสียงรู้เสียง
อร่อยอร่อยก็ถึงบอกไงอร่อยเคยกิน
เฮ้ยดีจิ้มซอสดี
เป็นไงอธิบาย
อร่อยมากเจ๊ลองจิ้มเจ๊ลองจิ้มเจ๊
คือใส่
คือ
อ่ะ
ซอสมะเขือเทศจะอร่อย
มัน
อร่อย
มันก็จะได้หวานกับเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมาไง
ใช่
อร่อยมาก
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
เด็ด
แน่อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องพี่พลอยด้วยนะคะ แล้วมันก็จะมีหลายช่วงนั่นแหละ อันนี้ก็คือพี่น้องตามกระแสมันก็จะมีมาเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เป็นการกลับมาของพลอยแล้วก็ที่กับพี่พี่พี่สาวพี่ชายอะไรเงี้ย ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย